ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตาม ความฝันกับน้ำมนต์เป็นโค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม ค่ะเพิ่นฝันเห็นพญานาคเนาะค่ะ ค่ะความฝันของน้ำมนต์สิเป็นจังไดเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้ำมนต์พร้อมๆกันค่ะ
กับสวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามโค้งสุดท้ายของน้ำมนต์เนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นพญานาคอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม รอบนี้เป็นโตสีขาวค่ะ โค้งสุดท้ายนี่น้ำมนต์เพิ่นสิได้แนวทางตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมก็ให้น้ำมนต์เพิ่นเว้าสู่ฟังค่ะ ฝันว่าจังไดคะน้ำมนต์
ฝันว่าอั่นพญานาคแหล้วค่ะพญานาคสีขาวเพิ่นมาจะได้บัดรอบนี้มาเฮือนได้บัด
อืมค่ะ
รอบนี้เขามาเฮือนที่แหละเพิ่นว่าเพิ่นเข้ามาบ่ได้ เพิ่นเอิ้น นาง มาเอาแน่เข้าบ่ได้เพิ่นว่า
อืม
พอดีหนูย่างออกมาย่างออกมาจากหน้าบ้านย่างออกมาจากประตูบ้าน เพิ่นน่ะว่าเข้ามามานั่งคดดนควรอยู่ในเฮือนโต้ขาวจุนพูนคดอยู่หน้าบ้าน
โอ ตัวใหญ่บ่
อุ้ยเว้าแล้วก็ขนคิงลุกตัวละ ตัวใหญ่ดีล่ะ ตัวบักใหญ่หนึ่งก็เลยถามว่ามาหยังล่ะค่ะ โอ้สิเอาโชคเอาลาภมาให้เจ้านี่ล่ะว่าซั่น
อ๋อค่ะ
เป็นคือพญานาคตัวแม่คือแม่หญิงนี่แหละบาดนี้เพิ่นมาโตสีขาวเหลื่อมภาพภาพเลย
อืม เป็นเหมือนผู้หญิงเนาะ
แม่นค่ะ มาบัดเพิ่นเข้าไปบัดเพิ่นว่า ซื้อเลขบ้านเด้อ เลขบ้านเจ้าของเด้อ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ถิ่มอายุเจ้าของ
ค่ะ
บัดเพิ่นว่าถ้าไปแล้วนี่อั่น เดี๋ยว บ้านนี้ก็สิเป็นประตูเงินประตูทองเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเว้าในความฝันนั่นคือเว้าอีหลีนี่เดะ
ค่ะ
ค่ะ
จนห่วยจนตกใจแหมจนว่าหือ หูเมื่อซาจังแล้ว
ในฝันนั่นคือความจริงเลย คือเพิ่นมาให้เห็นจริงๆ
มาให้เห็นจริงโอ้ยขนคิงลุกบ่เซาเลยนี่
ค่ะ
เพิ่นมาตัวเดียวแม่นบ่น้ำมนต์
มาตัวเดียวมาฮอดเพิ่นมาฮอดดักไฟเพิ่นว่าโอ้ยนางเข้าบ่ได้เพิ่นว่า ก็เลยย่างมาย่างพอย่างออกวิดประตูบ้านตัวนี้ปึ๊บเพิ่นก็เข้ามาไปเกี่ยวผ่านตัวน้ำมนต์ไปอ้อม นั่งอยู่กลางบ้านเลย
ไปโคตรเลย
เหมือนเป็นรูปเพิ่นขดขึ้นแล้วก็ชูคอขึ้นเหมื
แม่น แม่น
อนเป็นรูปที่เพิ่น บูชาที่เราเห็นกันทั่วไปเนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่นแม่นจ้ะแม่นแม่น
ค่ะ แต่ว่ารอบนี้มาเป็นองค์สีขาว
จ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเอาโชคเอาลาภมาให้
แม่นเอาโชคเอาลาภมาให้
เลขบ้านเพิ่นว่า
เลขบ้านกับอายุเจ้าของเด้อเพิ่นว่า
อ๋อ
แสดงว่าองค์ใหม่นี่มาย้ำอายุอีก
ย้ำอายุ
บ้านเลขที่เท่าใดน้ำมนต์
158
158
แม่น
บ้านนี้อายุเด้ค่ะ
อายุน้ำมนต์ก็42ปี
42 ปี
จ้ะ
พ.ศ.เกิดเท่าใดน้ำมนต์
25 25 25
2525เนาะ
แม่นจ้ะ
อายุ 42 ปีค่ะท่านผู้ชม ฝันรอบนี้เป็นรอบที่สองเนาะ
รอบที่สองเลย
รอบก่อนพญานาคองค์ดำ
แม่นถ้าต้นรอบก่อนนั่นได้ไปถ้ำเพิ่น
ว่า ค่ะ
ค่ะ
รอบนี้สิแม่นเมียเพิ่นมาฮอดยังวะ
อืมนำมาฮอดเรือนเนาะ
นำมาจนฮอดเรือนเลยยังวะ
เพิ่นว่าประตูเงินประตูทองเพิ่นว่าบ่
แม่นเพิ่นว่า นี่ประต่อไปนี่สิเป็นประตูเงินประตูทองเด้อประตูบ้านเจ้าเพิ่นว่า
โอ้ค่ะ ถือว่าฝันดีแรงเนาะ
เพิ่นเว้า แม่นโอ้ยยังว่ารอบนี้ฝันดีคักฝันเห็นแต่พญานาคยังว่า
บัดนี้เพิ่นไปไสบัดนี้
ถือ
เพิ่นมานี่เพิ่นว่าเฮ็ดอันบ้านเดี๋ยวก็สิได้ประตูเงินประตูทองบัดเพิ่นก็เลื่อยออกไปออกหน้าบ้านออกทางเก่าเพิ่นหันมาเพิ่นก็แลบลิ้นบักยาวหนึ่ง
โอ้
หันพอเพิ่นออกไปแล้วฮอดถนนคอนกรีตเนาะหันมาเพิ่นแลบลิ้น
หันกลับมา
เพิ่นยังมาแลบลิ้นให้เบิ่ง
แลบลิ้นบักยาวตบ บักยาวเลยลิ้นเพิ่นน่ะเนี่ยว่า
อ๋อ แต่ว่าลิ้นเพิ่นนี่บ่มีเลขแม่นบ่
บ่มี เพิ่นว่าซื้อแต่เลขบ้านกับอายุมึงเท่านั้นล่ะเพิ่นว่า
ถือว่าเพิ่นมาให้คักเติบอยู่เนาะน้ำมนต์เนาะ
อุ้ยคักเติบนั่นติล่ะยังว่า
ค่ะ มาบอกเลยว่าเอาเลขบ้านกับเลขอายุ
แม่นจ้ะ
ย้ำเลขบ้านเลขที่เนาะ
ย้ำแต่เลขบ้านเลขที่กับอายุเจ้าของ
ค่ะ
น้ำมนต์ฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันเมื่อคืนนี่แหละค่ะ
ฝันใหม่ๆเลยโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
ฝันใหม่ๆเลยยังว่าโค้งสุดท้ายพร้อมยังว่า
อืม
ถือว่าเป็นฝันที่ดีแรงเดะ ผู้ใดที่เพิ่นมีบุญเนาะ มีบุญมีผลาเพิ่นสิฝันเห็นพญานาคเนาะ น้ำมนต์ก็เป็นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ
งวดนี้สองรอบแล้วค่ะท่านผู้ชมที่ฝันเห็นพญานาค แต่ว่ารอบนี้มาให้จ๊ะๆจังๆเลย
โอ้ยมาบอกจ๊ะๆฮอดบ้านเลยยังว่าโอ้
มาให้ฮอดบ้าน
ในความฝันน่ะน้ำมนต์ย้านบ่
ย อุ้ยก็ย้านนะเนาะพญานาคตัวบักใหญ่มาเลื้อยเข้าเรือนเนาะไผสิบ่ย้าน
อยู่กลางเรือนเลยบ่
นี่ล่ะกลางเรือนหม้องนี่ล่ะ
โอ้
กลางเรือนหม้องหน้าตู้เย็นเลยเข้าไป
เพิ่นก็บ่ได้แปลงกายเป็นคน
บ่เป็นพญานาคโตขาวจนพูนหดเหลื่อมผาบผาบอยู่เกล็ด
เพิ่นเป็นรูปพญานาคเลย
คือเกล็ดไข่มุกไข่หยังนี่แหละ
แบบเดือมๆเลย
แม่นเกล็ดนั่นโอ้ยเหลื่อมงามแฮง
เหมือนไข่มุก
แม่น
อุ้ยเว้าขนคิงลูกเนาะ
โอ้ก็ยังว่าปานขนคิงลุกยังว่าค่ะโอ้
อืม ค่ะ ก็ฝันดีแรง
ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ชัดเจนเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
บ่ต้องตีบ่ต้องแปลดอกเนาะน้ำมนต์เนาะ
บ่ ต้องตีบ่ต้องแปลเน้นอย่างเดียว
เพราะว่า เพิ่นมาให้คักแล้ว
แม่นจ้ะ
บ้านเลขที่158 อายุ42ย่าง43เนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
พ.ศ.เกิดก็ 2525น้ำมนต์เกิดวันที่เท่าใด
แม่นจ้ะ น้ำมนต์เกิดวันที่17
วันที่17เนาะเผื่อท่านผู้ชมเพิ่นถามหาเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
ก็เอาไปติดไว้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพญานาคตัวนี้เพิ่นมาให้ คักแล้วคืออายุแล้วก็บ้านเลขที่ค่ะย้ำอยู่จั่งซั้นค่ะท่านผู้ชม
แม่น จ้ะ
พญานาคองค์ดำรอบก่อนก็บอกอายุเนาะน้ำมนต์เนาะ
แม่นจ้ะเพิ่นก็บอกอายุ
ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ
เพิ่นออกไปแล้วเพิ่นยังงวกกลับมา
หันมา แลบลิ้นใส่อีก
หันกลับมาแลบลิ้นใส่อยู่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ในความฝันน้ำมนต์เห็นกับไผ
เห็นผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
ตอนนั้นอยู่บ้านผู้เดียวลูกผัวนี่บ่อยู่เลยอยู่ผู้เดียว
แต่ว่าในความฝันนั้นย้านแฮง
โอ้ย จนขนคิงลุก จักสิไปทางไหน ไปบ่เป็นเนาะ แนวพญานาคมาหาจะๆ เนาะ เจ้าว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแม่นท่านผู้ชมเห็น ท่านผู้ชมสิบ่ย้านบ่
ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นเอาโชคใหญ่มาให้ละล่ะเนาะ น้ำมนต์เนาะ
จ้ะ
สองรอบแล้ว
จ้ะ
งวดวันที่ 16 สิงหานี่เนาะ
จ้ะ
กะน้ำมนต์เพิ่นกะมาแบ่งปันแนวทาง กะมีเพียงเท่านี้แม่นบ่คะ
ค่ะ มีเพียงเท่านี้ล่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขน้ำมนต์ค่ะ น้ำมนต์นี่เพิ่นฝันเห็นพญานาคสีขาวเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นกะเลื้อยเข้ามาอยู่ในเฮือนเนาะค่ะ ก็มาอยู่กลางเฮือน เพิ่นก็บอกว่าให้ซื้อเลขบ้านเลขที่กับอายุของน้ำมนต์เพิ่นว่าเนาะค่ะ กับบ้านเลขที่เพิ่นกะ 158 อายุน้ำมนต์นี่กะ 42 เป็น 42 ปีค่ะ พ.ศ. เกิดเพิ่นกะ 2525 ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคหมานหมาน ลำลำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ไปกับความฝันของน้ำมนต์ค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ